ล่าสุด
ครับ
นุ้ยเนี่ยดูแต่เปียโน ไม่ได้ดูอย่างอื่นเลย
ทำอ่าอ๋ออ๋อ
ดีดเปียโนเพราะมาก
เป็นคนชอบฟังเพลง
ชอบฟังเพ
อ่า
คือ
ลง
เข้าใจ
คือพอไปดู part เปียโนเลย
เปียโนอย่างเดียวเลยก่อนก่อนหน้านั้นก็ดูโซฟาบ้าง
โอตายแล้ว
อ๋อ
อ่า
ดูแค่นั้นเลยใช่ไหม
ดูโซฟาว่าเออ detail มันเป็น
ไม่ใช่
<laughs> detail มันเป็นยังไงโซฟา
มันไม่ได้ดูดีเลยนะ
คะ
คือว่าไม่ได้ออกจากห้องสมุดเลยอ่ะ
ต้อง ต้องดู
ใช่
ดูแค่ห้องสมุด
ต้องดูทั้งเรื่อง
ดูทางเรื่องไงดูตั้งแต่แรกเลยก็คือคุณสุรัสวดีส
ทั้งเรื่อง
ครับ
รัสวดี
อ่า
ยากมากเลยเนาะชื่อเขา
ยากครับ
ยากมากเออนะคะ
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างสำหรับเออซีรีส์เรื่องนี้เรามาเหมือนมาสัมภาษณ์ซีรีส์เรื่องนี้เลยเนาะแต่ก็อยากจะแบบว่าเป็นครั้งแรกไหมคะที่ได้มาแบบ
ครับ
ใช่ครับก็เป็นครั้งครั้งแรกหลัง
ออกคู่ออกคู่ที่ที่ที่กลางห้าง
ไม่ไม่เป็นเป็นครั้งแรกที่ผมได้ออกงานหลังจากอยู่ซีรีส์ฮะ
เช่นกันครับ
อ่าฮะ
ครับเพราะว่าช่วงนั้นก็ทำงานค่อนข้างที่จะหนักนะครับผมตอนช่วงถ่ายซีรีส์ก็แทบจะไม่มีเวลามีคิวไปทำอย่างอื่นเลย
อือหือ อือหือ
มีคิวหลังจากนั้นก็ไปงานเอกกี้ของเขา
อ่าฮะ
ลูกค้ารายแรก
เออนะคะ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทไหมคะเป็นการพลิกบทบาทไหมท้าทายไหมเรื่องนี้
ผมว่าท้าทายมากสำหรับผมเนี่ยคือมันออกจากความสบายทั้งหมดอ่ะ
อือหือ อ่าฮะ
มันไม่สบายเลยอะเล่นบทนี้
อ๋อ ไม่สบายคือด้วยบทหรือว่าเล่นต้องเล่นกับเขาคะ
ด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยบทบาทฮะคือมันมีทหารมันจะล็อกมันจะเป๊ะมันจะแบบนิ่งแข็ง
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมีความแบบเอ่อเกรี้ยวกราดนิดนึง
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่เราเราเป็นคนน่ารัก
อืม เออ
นะฮะใช่ไหมใช่ไหมทุกคน
ใช่ เออน่ารักไหมคะสวนยุทธน่ารักไหมคะเออ confirm น่ารักนะคะแล้วมาทางฝั่งฝ้าฝั่งบ้านนู้นบ้าง
ครับ
ครับ
คุณยูโรเป็นไงบ้างสำหรับเออซีรีส์เรื่องนี้
ก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆนะครับแล้วก็ยากมากๆแต่ว่าเราก็เต็มที่กับมัน
ยากไหม อืม อืม
ครับเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
production ทีมงานนักแสดงทุกอย่างเนี่ยมันใหญ่หมดและเราอ่ะ
ค่ะ ใหญ่จริง
และ
อะไรอย่างนะ
ฮะ
production
production production ใหญ
production องค์ประกอบ
่
ฟังไม่ทัน
โอ้
องค์ประกอบของทั้งเรื่องเนี่ยเรื่องชายเนี่ยมีความใหญ่
อืม
อ่า
อ่ะ
อลังการ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็เลย <laughs> ผมไม่ได้หมายถึงพี่
อ๋อโอเคโอเค
อ่าก็
บิ๊กไก่ฮะบิ๊กแปลว่าใหญ่
อ่าบิ๊กไก่ไง
เออ
อ่า
เออเออ
ใช่
อ่า
ก็มีความใหญ่แหละมันก็เลยมีความท้าทายแต่ถามว่าเราทำออกมาได้ได้เป็นที่น่าพอใจมากๆสำหรับตัวเองก็ดีใจมากๆที่ผลงานเรื่องนี้เป็นที่ชื่นชอบของคนที่ได้ดูแล้วกันครับผม
ค่ะ อืมนะคะก็ถือว่าเป็นการเอาจริงเหรอคะ
เออสอนให้ผมแบบ
สอนสอนเดี๋ยวสอนอะไรสอนอะไรสอนท่า
คือ สอนทั้งการทั้ง
ยก
ทั้งท่าด้วยทั้งทั้งการแบบเอาไขมันลงไงทำให้
อ่า อ่า
เดี๋ยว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 
ดูลีนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมผมบอกพี่จริงเหรอ
นะเออสั่งข้าวให้พี่ด้วย
ฮะ
สั่งข้าวเลือกข้าวให้พี่ด้วย
น่าจะเป็นพี่มากกว่านะ
เออ <laughs>
ผมผมได้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหุ่นผมแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้
อืมที่เราเคยเจอกันมา
แต่ก่อนก็จะมีความอาจจะมีความแบบหนุบหนับหนุบหนับนิดนึง
ประมาณนั้น
แต่จะมีอ่ะถ้าด้วยความที่ซีรีส์เรื่องนี้อาจจะมีฉากที่ที่จะต้องแบบถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องดูแลหุ่น
อ่าฮะ อืม
อ่าทางพี่สนก็เลยแนะนำว่าไหนๆถ้าแบบเราจะมีฉากที่มันถอดเสื้อเนี่ย
อ่ะ
แกก็สั่งข้าวให้กินเลย
อ่า
เป็นข้าวที่แบบ
เป็นคลีนเลยไหมคะอยากทราบ คลีนเลยไหม
ผมผมว่าอร่อยนะนายว่าอร่อยไหมอะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
เราว่าอร่อยไว้ยนาย
อร่อยก็อร่อย
อร่อยแต่ว่าอืม
อร่อยนะ
อ่ะ
แล้วก็จะมีการไม่ให้ผมกินผัก
เอ้าทำไมคะเหตุผล
การกินผักมันทำให้บวม
เหรอคะเทรนเนอร์
ผมพูดตอนไหน
พูดดิโอก่อนถ่ายใช่
จริงเหรอ อ๋อไม่ก็วันถ่ายเลยบอกอย่าเพิ่งกินไฟเบอร์
อ่า ไม่ให้กินผัก
อ่าอย่าเพิ่งกิน
ค่ะ
แล้วก็ให้กินน้ำน้อย น้ำไม่ต้องกิน
เหรอคะนี่เรื่องจริง
คือจะบอกว่า
อันนี้คือเรื่องจริง
เหตุผลคือ
วันวันถ่ายเนี่ยพวกเราคือหน้าซีดเลยนะทั้งคู่เลย
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าการที่อ่ามันเป็นมันเป็นสูตรของพวกนักบอดี้บิลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยตอนเขาประกวดเขาจะมีการตัดน้ำนิดนึง
ค่ะ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้แบบให้มันดูดีให้มันดูดีมีสีไม่บวม้น้ำก็มันมีวิธีการทำอยู่
เพื่อให้ลีน ไม่บวมนำอ่า ค่ะนะคะ
ครับผม
ถามนิดนึงว่ายากไหมกว่าเราจะได้แบบหุ่น figure เราต้อง
นักข่าวเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แบบหุ่นดีเท่ากับ
อ่ะอ่ะ ทหารเออ
ทหาร อ่าเราก็เลยเอาข้อเนี้ยมาเป็นข้ออ้าง
อ่า <laughs> โดยทั้งหมดทั้งมวลมันก็ยากเนาะ
อ่าใช่ ก็เลย ฮะจะให้เราไปกินน้ำเขาวันละ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่ไหวไม่ไหวนะคะเดี๋ยวปากซีดพอดีนะคะอ่ะ
ครับผม ใช่ผมกินเพียวไม่ค่อยไหว
กินเข้มๆ
ต้องผสมน้ำด้วยไง
เอาผสมน้ำนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าแน่นอนว่าเรามีเทคโนโลยี
ครับ
พวกใช้ชีวิตกลางคืน
ควรคนพักผ่อนได้เป็นผมยังเด็กอยู่
อ่ะ เอายังเด็กยังเด็กอ่ะ
อ่าผมผมยังไม่ได้ถึงเลขสามไงผมสามารถใช้ชีวิตได้อยู่ระดับหนึ่ง
การการไว้ดีกว่าแก้
เออ
ครับควรกินอาหารให้มีประโยชน์
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ขยันออกกำลังกายแล้วกันครับในเรื่องนี้ครับ
โอ้โห ได้โอเค
ที่พาพี่ไปกินนี่มันมันสุขภาพดีป่ะกุ้งเต้นนะ
โซเดียมสูงอยู่
โซเดียมสูงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่พี่การที่ได้กินอะไรอ่ะ
เออ
ความสุขมันมาความสุขเป็นเรื่องสำคัญถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นมันอาจจะไม่มีประโยชน์แต่เราสามารถไปออกกำลังกายได้เราสามารถไปทำอะไรได้เราสามารถ
อ่าเป็นเรื่องสำคัญจริงจริงจริง ครับ อ่า
balance
อ่
ไม่ใช่เออ
อ่า work life balance เนาะเราต้องแบบ
า ใช
ใช่
่
อย่าไปเคร่งเกินไป
ถูกต้อง
บางทีเครียดเกินไปสิวขึ้นด้วยนะ
เออใช
อ่าจริงจริง
อ่า
่
จริง
เครียดไปโอ้โหโอ้โหกินแต่อาหารคลีนเลยออกกำลัง
เออ
นี่อีก
กายทุกวัน
เออ
เรื่องหนึ่ง
เลยเครียดเครียดเครียด
ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้อง enjoy บ้
สิวขึ้นอ่
ใช่นี่นี่
าง
า
คืออีกเรื่องที่ผมอยากแนะนำคือ
ค่ะ
นั่นไงเข้าแล้วสมาธิแล้ว
ถ้า ไม่ใช่
เพิ่งเพิ่งไปเข้าวัดมา
อย่าเพิ่งอย่าพูดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อเหรอเหรอ อ่ะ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 
คือ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะดูแลตัวเองยังไงอะแบบกินให้ดีหรือว่าแบบออกกำลังกายใดๆนะครับ
อืม
ค่ะ
มีอาหารเสริมใดๆแต่ถ้าคุณเครียดอะ
อืม
อืม
ยังไงก็แก่เร็ว
อ่า
นะนะครับก็เลยอยากจะฝากตรงนี้นะก็อย่างผมมาใช้ใช้วิธีการนั่งสมาธินะครับอ่าเดี๋ยวจะ
อ่า
โอเค
พายูโรไปนั่งสมาธิด้วย
โอเค
เผื่อน้องเครียด
เอออ่ะงั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็แน่นอนว่าทั้งคู่ได้มาที่ยูเรนัสคลินิกค่ะนะคะก็
โอเค